ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม
ท่านพ่อไปไหนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน ตามมาเร็วไปไหนแล้ว
ปะ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนอะจะหนีไปไหน
พี่เสีย พี่เสียแน่จริงก็จับนิดให้ได้
นี่แหละจับได้แน่นิด
พี่เสียม พี่เสียม พี่เสียม
มึงเป็นใคร
พี่เชิด
กูถามมึงเป็นใคร
พี่เชิดอย่าจ้ะพี่เชิดพี่เชิด อย่า
ตอบกูมา
เชิดหยุด
ว่ายังไงตอบกูมาสิ
พี่เชิดอย่า
ทำอะไรอ่ะ นี่คนกันเอง
คนกันเอง ยังไง
นี่พี่เสียมจ้ะเขาอยู่ที่บ้านนิดแม่นิดเป็นคนจ้างเอาไว้
อยู่ที่บ้านอย่างนั้นหรือ
ใช่จ้ะ พี่เสียม
โอ้ย
ทนหน่อยนะ พี่เชิดนะพี่เชิด ไม่ดูตามาตาเรือบ้างเลย
โถเอ้ยในเสียมอย่างนี้คงกินน้ำพริกไม่ได้ไปหลายวันเลยนะเนี่ย
แล้วทำไมไปวิ่งไล่กันแบบนั้น
พวกเราแค่เล่นกันจ้ะ
เล่นอะไรกัน โตเป็นวัวเป็นควายแล้วนะ
คือ นิดกับแก้วเขาบังคับให้ฉันเล่นนะจ๊ะ
เองก็อีกคนในเสียม สองคนนี้สั่งอะไรก็ทำตามไปหมด
ฉันขอโทษแล้วกัน
ไม่เป็นไรจ้ะฉันไม่ถือ ดีใจที่ได้รู้จัก
นี่ผ้าสิ้นของน้าจ้ะ
โอ้ขอบใจจ้า
นี่เสื้อของนิด
ขอบใจจ้ะ
อ๋อ แล้วก็ยังมีน้ำอบ แล้วก็ น้ำมันใส่ผมของนิดด้วยนะจ๊ะ
ขอบใจนะจ๊ะพี่เชิดแหมเข้าใจเลือกสีเสื้อจริงนิดชอบ เดี๋ยวนี้จะประเดิมใส่วันสงกรานต์นี้เลยนะจ๊ะ
นิดไม่ต้องขอบใจพี่บ่อยนักหรอก แค่ครั้งเดียวก็ ปลื้มจะแย่อยู่แล้ว
แหมพี่เชิดเนี่ยต้องไปรับปากมาจากเมืองจันทร์แน่เลยใช่ไหมจ๊ะถึงได้สมบัติสำนวนนัก
รับปากมาจากเมืองจันทร์ ก็คงไม่เท่ารับปากมาจากเมืองกรุงหรอกกำมัง พี่ไม่เข้าใจ ทำไมถึงไว้ใจกันถึงขนาดให้ขึ้นมาอยู่บนเรือนด้วย ไม่กลัวมั่งหรือ
ก็พี่เสียมเขาไม่ใช่เสือไม่ใช่ฉลามนี่จ๊ะถึงต้องกลัว
บางคนเนี่ย มันร้ายยิ่งกว่าเสือยิ่งกว่าฉลามอีกนะ
แต่สำหรับนิดพี่เสียมไว้ใจได้จ้ะ
ที่พ่อเชิดพูดมาเนี่ยน้าก็เกรงอยู่หรอก ไม่ได้ไว้ใจไปทั้งหมดหรอกนะ
แม่จ๋า ก็ที่วันก่อนแม่ยังชมพี่เสียมอยู่เลยนี่จ๊ะว่าพี่เสียมเขาทำงานดีขยันแล้วก็เรียบร้อย
มันก็จริง แต่ไม่ได้ไว้ใจเท่าเชิด
นิดไม่เอาด้วยแล้วไปทำกับข้าวดีกว่า
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณอา อะไรนะครับ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ อะไรนะครับ เจ้าสันไม่ได้ขึ้นไปเชียงใหม่
ทางเชียงใหม่แจ้งมาที่กระทรวงตั้งแต่สัปดาห์ก่อนไม่รู้ทำอะไรกันอยู่อ่ะเพิ่งแจ้งอามาเมื่อวาน
เมื่อวันที่2เจ้าสันกินข้าวกับผมบอกว่าวันรุ่งขึ้นจะเดินทางไปเชียงใหม่
ก็นั่นแหละค่ะแล้วพอกลับมาบ้านอ่ะก็ทะเลาะกับอีเนี่ย กับคุณนายยาสวรรค์แล้วก็เลยเก็บเสื้อผ้าหมดเลยบอกว่าจะไปนอนค้างกับคุณนะคะ
ไม่นะครับเจ้าสันไม่ได้มานอนค้างบ้านผม
งั้นเกิดอะไรขึ้น
คุณหนูอ่ะคงจะน้อยอกน้อยใจคุณพระ คุณหนูก็เลยหนีไปเลยอะเจ้าค่ะ
โถแม่ผินนี่มันไม่ใช่เรื่องประโลมโลกนะครับ เจ้าสันเนี่ยมันบ้างานจะตาย มันไม่มีวันทิ้งงานหายตัวไปเฉยๆแบบนี้หรอก
ก็ถ้าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นเลยคะ
คุณอาครับ ผมว่าคุณอาสมควรแจ้งความได้แล้วนะครับ
อาว่า เจ้าคุณกิรติกนุสุ คงไม่อยากให้เป็นข่าวอื้อฉาวแน่
นิด มา เดี๋ยวพี่ช่วย
ขอบใจจ้ะ
พี่เนื่อง อยู่นี่เองหาตั้งนาน
โอ้ยแก้วข้าดีใจมากเลยนะที่เองมา
จริงเหรอพี่เนื่อง พี่ดีใจที่ฉันมาฉันหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย
แต่วันมะรืนเนี่ยนะวันตรุษแล้วข้ากล่าวว่าจะล้างบ้านเอาฤกษ์เอาชัยเองมาก็ดีแล้วจะได้ช่วยกันเอ้าไปทำงาน
โอ๊ยพี่เนื่องนี่ให้ฉันมาเนี่ยเพื่อให้ฉันช่วยถูบ้านล้างบ้านเหรอ
เอ้าก็เออสิวะ
อ้าวแม่แก้วมาพอดีเลยมาช่วยกันเลยครับ
แก้ว
จ๊ะ
เอาไม้กวาดมานี่เดี๋ยวพี่ทำเอง
ตายแล้วพี่เสียมพี่ใจดีจังเลยอ่ะ
แก้วเป็นผู้หญิง ไปขัดเตาเถอะ
โหยพี่เสียมอ่ะ
ยัง
พร้อมนะจ๊ะ
จ้ะ ตาย ยังกับบ้านคนกรุงแน่
สวยกว่าบ้านของนายด่านอีกนะจ๊ะแม่
ไม่จริงอ่ะไม่จริง
จริงด้วยจริงด้วย
ข้าว่าโล่งๆเหมือนแต่ก่อนดีกว่าตั้งเยอะ
พี่เนื่องเนี่ยนะของดีว่าเน่าขี้เต่าว่าหอม
ไปนั่งกันดีกว่าจ้ะแม่
หอมมันเองอะดิ
จริงเหรอจ๊ะพี่เนื่อง เอ๊ะ นี่หลอกว่าฉันนี่พี่เนื่อง
พ่อเสียมมานี่สิ
จ๋า
วันสองวันเนี่ยอย่าเพิ่งลุกขึ้นมาทำอะไรเลยนะ ฉันเหนื่อยแทน <laughs>
ดีจ้ะแม่แต่แม่น่าจะพูดให้เร็วกว่านี้สัก2 วันนะ
อ่ะ
นี่เจ้าเสียม ก่อนที่แกไปอยู่กับพวกเลี้ยงไก่เนี่ยแกต้องเคยทำงานบ้านฝรั่งมาใช่ไหม
มีหนังสือภาษาอังกฤษด้วย
พ่อของนิดน่ะเคยรับราชการ แต่ว่าโดนดุลตั้งแต่ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ่อก็เลยพาพวกเรามาทำไร่จับปลาที่สีชังเนี่ยแหละจ้ะ
Companion Library Hans Brinker by Mary Mapes Dodge.
นี่ สำเนียงพี่เสียมนี่เหมือนกับพวกฝรั่งเลยนะจ๊ะ แสดงว่าพี่เสียมเนี่ยคงจะเรียนมาสูงน่าดู เอ๊ะ แล้วทำไมอยู่ดีๆพี่เสียมถึงไปเป็นกุลีเรือโป๊ะได้ล่ะจ๊ะ
คือพี่
พ่อเสียม
จ๊ะ อะไรจ๊ะ
อ่ะค่าแรงของพ่อเสียม
โอ้ยฉันรับไม่ได้หรอกจ้ะแค่ไม่นิ่มให้ที่อยู่ที่กินฉันก็เกรงใจแย่แล้ว
พี่เสียมถ้าพี่เสียมไม่ยอมรับเงินนี้ไว้ ฉันจะบอกให้แม่เลิกจ้างพี่นะ
รับไปเถอะ
ขอบคุณจ้ะ
เจ้าสารนะเดินทางไปราชการที่เชียงใหม่ อยู่ๆก็หายหัวไป ติดต่อไม่ได้ ไม่มีข่าวคราว คุณสุวลีก็เลยน้อยใจใหญ่
ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันนะ ว่าทางบ้านพระชาญเนี่ยกำลังสืบหากันให้วุ่นเพราะลูกชายหายไปไหน <laughs> นี่ก็เท่ากับว่าทุกคนเนี่ย กำลังช่วยกันปิดบังคุณสุวลีอยู่
ต้องขอขอบคุณคุณธนามากนะคะ ที่กรุณาพาเรามาเรียงน้ำชา ความจริงก็ไม่ได้เห็นแก่รับประทานอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าที่ต้องตามมา เพราะว่ากลัวว่าคนจะมองยิสุไม่ดี ระตี
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณสุ ผมก็แค่อยากมาดูแลคุณสุวลี ตามประสาเพื่อนที่ดีเท่านั้นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเวลาที่เพื่อน มีเรื่องร้อนใจ
ยังสูนะเหรอคะ จะมีเรื่องร้อนใจ
แต่ผมได้ข่าวมาว่าคุณสันเนี่ยเพิ่งไปรับราชการที่เชียงใหม่แล้วก็หายเงียบไป ยังไม่ติดต่อส่งข่าวมาเป็นเดือนเลยไม่ใช่เหรอครับ แบบนี้เนี่ย คุณสุไม่ร้อนใจเลยเหรอครับ?